ครับผมสวัสดีครับพบผม Big Diy Channel ครับผม ตามจากคลิปที่แล้วนะครับผมที่ทำการรีวิวไปแล้วนะครับผม วันนี้จะมาสอนทำนะครับเป็น วงจรขยายจิ๋วนะครับ จิ๋วแต่แรงนะครับผมใช้วงจรจิ๋ว ใช้ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับเป็นแหล่งจ่ายนะครับผม โดยมีเฟสนะครับผมเป็น ไอ อาร์ เอฟ นะครับ สองสามศูนย์ห้า นะครับหนึ่งตัวนะครับผมแล้วจะมีคาปาสประจุนะครับผมนี่ครับ สิบหก โวลต์นะครับ หนึ่งร้อย ไมโครฟาราดนะครับ ต่ออนุกรมกันนะครับผม นะครับบวกชนลบลบชนบวกนะครับผมฝั่งนี้ก็จะเป็นไฟบวกนะฝั่งนี้จะเป็นไฟลบต่ออนุกรมกันนะครับผม นะครับ หนึ่งตัวแล้วก็เป็น R นะครับเป็น วี อาร์ นะครับ ห้าสิบ เค นะครับหนึ่งตัวนะครับผม แล้วก็จะเป็น resistor นะครับผม ครับผมผมผมไม่มี R นะครับ ค่าที่ผมต้องการนะครับคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เค นะครับผมแต่ของผมเอามาต่ออนุกรมกันอันนี้ หนึ่งร้อย เค นะครับผมอันนี้ก็อีก ยี่สิบ เค นะครับมาต่ออนุกรมกันเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับผม ครับผมอุปกรณ์ก็มีอย่างนี้นะครับผม ผมเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราก็ต้องมี heat sink ก่อนนะครับหา heat sink มาก่อนเพื่อระบายความร้อนนะครับผมเพราะว่าวงจรนี้ มันเป็น วงจรที่ร้อนนะครับผมว่าใช้เฟสแค่ตัวเดียวเองนะครับผมในการขับนะครับ ไม่มีวงจรไดนะครับถ้ามีวงจรไดช่วยก็จะช่วยให้ลดความร้อนไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับผมแต่อันนี้ไม่มีนะครับผมจะได้ตัวมันเองเลย ครับก็ต้องรองแผ่นด้วยนะครับ เฟสพวกนี้ต้องรองแผ่น แผ่นยางนะครับไม่ให้มันชนกันนะครับผมเพราะว่า เพราะว่ามันจะ ขา เดรนนะครับมันจะ อยู่ในตัวถังเนี่ยนะครับเป็นขาลำโพงนะครับขาเดรนเนี่ย มันจะลงตัวถัง มันก็เลยจะ ทำให้แบบว่า พวกกาวมันมาโดนเนี่ยมันก็จะทำให้เฟสช็อตได้นะครับ ครับผมแล้วก็ช่วยระบายความร้อนด้วยนะครับใส่แผ่นแล้วก็ทากาวนะครับผม ครับผม อ่าลืมบอกนะครับ ไอเฟกมันจะมี เป็น N channel นะครับเป็น gate drain source นะครับผมขาเรียงอย่างนี้นะครับผม ขาซอส ขาซอสจะเป็นขาไฟลบนะครับ ขา drain จะจะเป็นขาลำโพงนะครับผมอันนี้จะเป็นขา gate สายสัญญาณเข้านะครับ นี่นะครับ ใช้คาปาประจุนะครับ เนี่ย ออติเตอร์เนี่ย ต่อลบนะครับ เข้าตรง ไอ้ MOSFET เลยนะครับผม นี่นะ ต่อเขาแล้วนะครับ นะครับผม R นะครับ ห้าสิบ เค ครับ ต่อขาข้างก็ได้นะครับ หรือว่าขากลางก็ได้นะครับ ขาข้างมันก็ ขาริมก็จะ ทำง่ายกว่านะครับ เราก็จะหาสายไฟนะครับผมอ๋อลืมบอกไปว่ามีสายไฟด้วยนะครับ สายไฟนี่นะ ครับผมหาพอดีพอดีหน่อยนะครับ เมื่อกี้เลยนะครับ ริมสุดนะครับผม ง่ายๆครับผม ทำตามได้เลยครับ อยู่ที่บ้าน เป็นงาน ดี ไอ วาย นะครับ resistor นะครับผม ตัว R นะครับ ต่อนะครับ เข้ากับขาเกตนะครับเนี่ย ต่อเสร็จแล้ว ครับ ต่อมาครับเป็นสายลำโพงนะครับ ลำโพงต่ออนุกรมกันนะครับ ไฟบวกนะครับ ไฟบวกจากแบตนะครับ หรือว่าจาก แหล่งจ่ายนะครับ ต่อเข้าขาใดขาหนึ่งของลำโพงก็ได้นะครับ แล้วอีกฝั่งหนึ่งของลำโพงนะครับ มันมีสองสายใช่ไหมครับ อีกฝั่งหนึ่งของลำโพงมาต่อเข้ากับขากลางเลยครับ ของเฟสนะครับผม คือขาเดนเนี่ยนะครับ ต่อเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็น สายสัญญาณนะครับผม ผมเป็นสามหัวนะครับผม นะครับ ต่อแค่ใช้แค่สองสายนะ ไม่ใช่สามสายนะครับผม ลบใส่ลบนะครับ สายสัญญาณนะครับ ถ้าสายกาวนะครับ กาวของสายสัญญาณนะ อันนี้จะใส่ลบนะครับผม สายสัญญาณ อินพุต นะครับ เป็นสายฝั่งบวกนะครับ ก็ต่อเข้ากับขาตรงกลางของ วี อาร์ นะครับ ผม การมาเสร็จนะครับผม เสร็จแล้ว โทษทีนะครับ ชน เป็นอันว่าเสร็จนะครับผม ก็ต่อไฟลองได้เลยนะครับว่า มันใช้ได้ไหมนะครับผม แบบนี้จะเป็นวงจรที่ไฟไม่ออก แจ็คนะครับ จะทำให้ ต่อได้เลยนะครับ จะไม่มีปัญหาเรื่อง ปิดเปิดแล้วเสียบไม่ติดเปิดไม่ติดอย่างเงี้ยครับผม ที่ใช้ใส่ C สองตัวนะครับ นี่ครับ ต่อไฟเข้าเลยนะครับผม ใส่ลบนะครับ นี่นะ เสร็จแล้วนะครับลองเสียงสัญญาณดูนะครับ ไฟเข้ายังครับ อ่ะดังแล้วใช่ไหม ขึ้นเลยนะครับ สัญญาณ แหล่ง ไฟไม่ออกสายสัญญาณนะครับผม ทำแบบนี้นะครับ ถ้าคนไหนที่ใส่ใส่ C capacitor ตัวเดียวนะครับ ไฟจะออกสายสัญญาณนะครับจะทำให้ อุปกรณ์เจ๊งได้นะครับผม ต้องใส่ capacitor ป้องกันนะครับสองตัวนะครับใส่ตัวเดียวไฟออกนะครับผม เสร็จแล้วนะครับผม เสียงใส่นะครับ เรามาเพิ่มวอลลุ่มเอานะครับ ครับผม ครับผมฝากกดไลค์กดติดตาม ช่อง Big Diy Channel ด้วยนะครับผมครับผมขอบคุณครับ